ตาเอ เขาบอกเสียรักพจนเสียคนพันรีวิวไหวว้ายพอดพอเอาโอเคนะครับน้องวันนี้พวกจะมาไต่จิลีครับอู้อุตตะ อุตตะว่าที่ทางกระมังมาอันนี้คือขี้วัวนะครับขี้วัวขี้ไอ้ขี้วัวขี้ควายยังก็เห็ดปุ๋ยได้แต่พวกขี้คุยล่ะถือตีนสถานเดียวครับรู้เรื่องโอ้มันแน่ไม่โตว่าวัว อันนี้จะเป็นขี้ควายนะครับเนาะอ่ะยางครับผมอ่ะเจออีกละ ขี้งัวขี้คนเห็ดปุ๋ยได้พวกขี้คุยไม่ได้ถือตีนอย่างเดียวครับผมรู้เรื่อง โอเคนะครับเรามาไต่จี อ่าน่าจะเป็นจิ้งหรีดถึกนะครับเราจิ๊บจิ๊บไปกินเนาะ โอเคนะครับนี่ละโอ้นั่นนั่นมันไปสองน้อยไม่ไม่ไม่ โอ้ไม่ได้เข่าหูเลยจ้ะครับโอ้ไม่ได้จ่อยโอเคนะครับเราจะมาไต่จิ้งหรีดโอ้โอ้มีกุจีด้วยครับเนี่ยโอ้น่าจะเป็นกุจีครับเนี่ยว้าแม่กุจีกุกุจีนะครับไม่ใช่กุชชี่นั่นบอกนี่นี่ว่าตายแล้วครับตายแล้ว โอ้ยพอดพอโอเคนะครับอ่าวันนี้เรามีภารกิจนะครับนำหาของไปขายแล้วนำไปซื้อของมาแก้ครับแก้เพื่อความมีแฮงเท่านั้นนะจะบอกให้ โอเคนะครับยัง โอ้ยร้อนแทบยัง คุณเอหรือเปล่า ว้าวปิ๊ดปิ้วคุณเอครับผมคุณเอ ผู้บ่าวแนวแก่ครับผม คุณเอครับคุณเอใส่เขียวครับผมโอ้ยนะคุณเอคุณเอว่าไงคุณเอขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยคุณเอ โอ้ยปวดผมนะ มาลุยครับผม กลับบ้านเย็นนี้ อยากมีคนเอาตังค์ให้ ถามว่าแก้ไหม มีน้ำเย็นๆไว้พา มีแก้มให้หอมยอมใจเมื่อพี่มีตัณหา เปลี่ยนห้องให้ดูมีค่าให้แม่ค้ามาขายแนวแก้ แก้ไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนเฮ้ยเชียบอ่าถึงผมจะไม่ใช่นักร้องแต่ผมก็ไม่ใช่นักรักแต่ผมเป็นนักร้องเฮ้ยลวงคุณนะครับ โอเคนะครับแล้ววันนี้ผู้บ่าวมาแก่อ่าจะมาไต่จิ้งหรีดครับเนี่ยสวัสดีสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับเนาะโพดผมเข้าสู่โหมดปกติแล้วนะครับเนาะ อ่านี่ครับเนาะหาอยู่หากินตามสไตล์ผมผู้บ่าวมาแก่แก่เพื่อความมีแฮงเท่านั้นนะจะบอกให้อย่างที่ผมบอกครับ อ่ามาลุ้นกันว่าจะได้จิ้งหรีดหรือเปล่าไม่รู้นี่แล้วถ้าได้ปุ๊บเราจะนำไปขายแล้วนำไปซื้อของมาแก้เฮ้ยโพดโพอ่าว่าแต่ผมยางมาไกลประเด็นนะครับเนี่ยมาไกลพอสมควรแล้วยังไม่ได้สักตัวเลยครับ เฮ้ย นี่ครับมันคือคุณอ้นครับโอ้นี่แหละครับมือกีตาร์โป่งอ่าเรามาสัมภาษณ์คุณอ้นดีกว่าครับอ่าโอ้ไม่สาวน้อยไม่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 เรามาเจอแล้ว เราเจอพานอ้น นี่ครับผมโอ้ยนี่ละ นี่ละพระเอกหนังโป๊ผมหลายเรื่องแล้วครับน้องเอ้ยมาหยิบบอกเขาขึ้นรูปกันแล้วฮะกินกับมันซีกันแซ่บก็เป็นเพิ่นนี่ละ โพดโพขออนุญาตจังไรครับผมทำไมจังไรก็ไม่ชมอ่าคุณอ้นได้หรือเปล่าคุณอ้น อ่ะผมผมก็ว่า เขาก็ว่า
นี่แม่มามานำมันเนี่ย
บ่มีอะไร ตัวแกมบ่
เอาไปให้เขาไหม
มาคอยไปเดินเดี๋ยว อ่านี่ครับเราจะไปซื้อนี่ครับภารกิจวันนี้เราจะไปซื้อหาของไปขายแล้วนำไปซื้อของมาแก้แก้เพื่อความมีแฮงเท่านั้นจะบอกให้อย่าไปคิดยักไกลนะครับเนาะ คุณคนหลายคนก็ถามว่าผมดีดวันนี้คุณดีดเรื่องเรื่องเรื่องอะไรดีดมีแต่กูน่ะสิดีดมึงดูเรื่อง สวัสดีพวกมาแก่ผมเลยมาแก่ครับผมไม่ได้สุขสวัสดิ์นี่ครับพัดอ้นครับผม